XM เล่นใหญ่รับอั่งเปาซองใหญ่รวมมูลค่ารางวัลกว่า 1 ล้านบาทนะครับ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่ 6 กุมภาพันธ์จนถึง 6 มีนาคม ณ ตอนนี้ที่ผมได้โพสต์วิดีโอนี้ลงใน YouTube ก็เท่ากับว่าตอนนี้กิจกรรมนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ คุณผู้ฟังสามารถที่จะกดเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เลย และกิจกรรมนี้ Uhas เราก็อยากที่จะมีส่วนร่วมครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ XM นั้นสุ่มแจกรางวัลแบบ Lucky Draw ก็คือสุ่มแจกผู้โชคดี ถ้าเกิดว่าผู้โชคดีคนใดนะครับที่เป็นสมาชิก Uhas และผูกบัญชี Uhas ก่อนวันที่ 6 มีนาคม กับทางโบรกเกอร์ XM นะครับ ทุกๆ รางวัลที่คุณผู้ฟังจะได้รับจาก XM Uhas จะออกเพิ่มให้รางวัลละ 15,000 บาทครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังคือผู้โชคดีที่ทางโบรกเกอร์ XM ได้มอบรางวัลให้ คุณผู้ฟังสามารถที่จะติดต่อกับ Uhas ได้เลย เราจะมอบรางวัลให้กับคุณผู้ฟังเพิ่มอีกนะครับ เป็นเงินรางวัลรวม เป็นเงินรางวัลทุกๆ รางวัล รางวัลละ 15,000 บาทนะครับ เพราะเราก็อยากที่จะมอบสิทธิพิเศษต่างๆ เหล่านี้ให้กับสมาชิกของเราด้วยนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทางโบรกเกอร์ XM จัดขึ้นต้อนรับปีมังกรนั่นเองครับ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมง่ายนิดเดียวครับ เป็นแค่คุณผู้ฟังนั้นกดผ่านลิงก์ของเราเพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของทางโบรกเกอร์ XM นะครับ เมื่อคุณผู้ฟังเข้ามาสู่หน้า XM ระบบก็จะเข้าไปที่หน้าโปรโมชั่นของทางโบรกเกอร์ XM ใช่ไหมครับ คุณผู้ฟังกดปุ่มคำว่าลงทะเบียนได้เลยครับ เมื่อคุณผู้ฟังกดปุ่มลงทะเบียนแล้ว คุณผู้ฟังสามารถที่จะล็อกอินได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังยังไม่มีบัญชีเทรดมาก่อนนะครับ คุณผู้ฟังสามารถที่จะเปิดบัญชีเทรดได้ณตอนนี้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังยังไม่เคยมีบัญชีเทรดมาก่อน การที่คุณผู้ฟังเปิดบัญชีใหม่ คุณผู้ฟังจะได้รับโบนัส 30 ดอลลาร์สหรัฐด้วยนะครับ เป็น Welcome Bonus ที่ XM นั้นให้เรามาทดลองในการเทรดได้ก่อนด้วย หลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่หน้า XM เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็คลิกไปที่เมนูคำว่าโปรโมชั่นครับ เมื่อเราคลิกมาที่เมนูโปรโมชั่นเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 อย่างด้วยกันที่บอกเราก็คือ 1 ครับ บอกว่าเราเทรดไปทั้งหมดกี่หลอตแล้ว อย่างในตัวอย่างของผมในตอนนี้นะครับ ก็คือ0หลอตนั่นเองครับ ก็คือยังไม่มีการเทรด แต่ว่าเงื่อนไขที่ 2 มันก็จะบอกสถานะว่า ตอนนี้เราขาดเงินอีกเท่าไหร่เพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ เพราะการเข้าร่วมกิจกรรมนี้จะต้องมีเงินในบัญชีเทรดมากกว่า 200 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเงินเลย ตรงนี้มันก็จะยังเป็นสีเทา หรือถ้าหากว่าในพอร์ตของเรามีเงินต่ำกว่า 200 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทา แล้วมันก็จะบอกว่าตอนนี้เงินในพอร์ตของเรามีอยู่เท่าไหร่ แล้วเราต้องเติมอีกเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ อย่างในตัวอย่างวิดีโอนี้นะครับ ผมมีเงินในพอร์ตมากกว่า 200 ดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยขึ้น 200 เต็ม 200 นั่นเองครับ ก็คือตอนนี้ผ่านเงื่อนไขแรกไปแล้ว ก็คือเงื่อนไขเกี่ยวกับเงินในบัญชีเทรดของผมเกิน 200 ดอลลาร์สหรัฐแล้ว คุณผู้ฟังจะต้องให้ตรงนี้เป็นสีเขียวก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้ หลังจากนั้นผมมีเงื่อนไขเดียวก็คือต้องเทรดให้ครบกำหนดก่อน ถึงจะได้ตั๋วมาลุ้น 1 ใบนั่นเองนะครับ ตั๋วนี้ก็จะมีอยู่ 2 ใบด้วยกัน ตั๋วเล็กกับตั๋วใหญ่แล้วกัน ผมเรียกแบบนี้นะครับ ซึ่งใน XM เรียกว่า รางวัลระดับที่ 1 แล้วก็รางวัลระดับที่ 2 แต่ว่าผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือผมจะเรียกว่าตั๋วเล็กและตั๋วใหญ่แล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเทรด2หลอตนะครับคุณผู้ฟังจะได้ลุ้นตั๋วเล็ก แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเทรดมากกว่า4หลอตนะครับคุณผู้ฟังจะได้ลุ้นตั๋วใหญ่ ซึ่ง 1 คนจะได้ตั๋วเพียงแค่ 1 ใบเท่านั้นนะครับต่อให้เราเทรดไป100หลอตเราก็จะได้ตั๋วใหญ่เนี่ย1ใบ เพราะว่าเงื่อนไขในการเทรดของเรามันเกิน 4 หลอตแล้วนั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ารางวัลมีอะไรบ้างนะครับ รางวัลก็จะมีอยู่ด้วยกัน 20 รางวัล โดยรางวัลนี้จะถูกแบ่งออกเป็นความเล็กใหญ่ต่างกันนะครับ โดยรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือรางวัลที่ 1 ครับรางวัลที่ 1 รับเงินสดทันทีไปเลยครับ 400,000 บาทครับ รางวัลที่ 2 จะได้รับเงินสดจำนวนเงิน 200,000 บาท รางวัลที่ 3 จะได้รับเงินสดจำนวนเงิน 100,000 บาท รางวัลที่ 4 จะได้รับเงินรางวัลรวม 50,000 บาทครับ และรางวัลที่ 5 จะได้รับเงินรางวัลรวม 25,000 บาทครับ อันนี้สำหรับตั๋วใบใหญ่เท่านั้นนะครับที่เราจะได้รับลุ้น 1 ใน 5 รางวัลใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังได้รับตั๋วใบเล็กนะครับก็คือเทรดไม่ถึง 4 หลอตแต่ว่าก็มากกว่า 2 หลอตอยู่ดี คุณผู้ฟังจะได้รับตั๋วที่เป็นรางวัลเล็กลงมานะครับก็คือคุณผู้ฟังจะได้ลุ้นรางวัลตั้งแต่รางวัลที่ 6 จนถึงรางวัลที่ 20 นะครับรางวัล 1-5 สำหรับตั๋วใบเล็กจะไม่สามารถที่จะเข้าร่วมลุ้นรางวัลเหล่านี้ได้นะครับโดยรางวัลที่ 6 ถึงรางวัล 20 จะเป็นเงินจำนวน 15,000 บาททุกๆ รางวัลเท่าๆกันนะครับแต่แน่นอนครับถ้าหากว่าคุณผู้ฟังอยากได้ลุ้นตั๋วใบใหญ่นะครับที่มีเงินรางวัลสูงสุดถึง 400,000 บาทเนี่ยคุณผู้ฟังจะต้องเทรดมากกว่า 4 หลอตนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับเรา คุณผู้ฟังถูกรางวัลไหนก็ได้ครับ1ใน 20 รางวัลนี้ เราจะมอบเงินสดให้กับคุณผู้ฟังเพิ่มอีกนะครับจำนวนเงินรางวัลละ 15,000 บาทนะครับแต่ก็ต้องมีเงื่อนไขเดียวก็คือว่าคุณผู้ฟังจะต้องผูกบัญชีเทรดกับเราก่อนวันที่ 6 มีนาเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าหลังจากจบกิจกรรมแล้วค่อยมาผูกแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ฟังจะต้องกดผูกบัญชีกับเราก่อนในเว็บไซต์ member.uhas.com นะครับเพื่อที่จะเป็นสมาชิกกับเราเพื่อลุ้นรับรางวัลต่างๆ อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่ผมมาประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ร่วมสนุกไปด้วยกันเพราะผมมองว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสำหรับเทรดเดอร์อยู่แล้วครับเพราะเทรดเดอร์หลายๆคนก็เทรดเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ1เดือน4หลอตอะไร อาจจะไม่ได้เป็นโจทย์หนักมากเท่าไหร่สำหรับเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับแต่อย่าลืมนะครับกิจกรรมนี้จะเริ่มนับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันที่ 6 มีนาคมเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเทรดวันที่ 7 เนี่ยระบบจะไม่ได้นับรางวัลแล้วนะครับและ XM ก็จะมีการจับฉลากผู้โชคดีวันที่ 11 มีนาคม และจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีอย่างเป็นทางการวันที่ 18 มีนาคมปี 2024 ก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับหวังว่าคุณผู้ฟังจะเข้าร่วมสนุกไปด้วยกัน และอย่าลืมมาเป็นสมาชิกกับเราด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด